ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง FKLzz สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ พร้อมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับ มีราคาทั้งหมด สาม ระดับนะครับ Supporter ห้าสิบ บาทต่อเดือน แอดมิน สามร้อย บาทต่อเดือน วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แล้วผู้สมัครสมาชิกเวลา Comment ในไลฟ์สดหรือ Comment ที่ใต้คลิป ก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้อีโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ สมัครกันเยอะๆนะครับทุกคน แล้วเจอกันครับ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FKLzz นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการกระโดดกบแบบใหม่นะครับทุกคนนะเป็นวิธีล่าสุดนะครับ ใช้แค่ปุ่มข้างเมาส์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เราไม่ต้องไปกดที่คีย์บอร์ดเหมือนเดิมอีกแล้วนะ คลิปนี้ผมจะยังไม่สอนครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมพามาดูตัวอย่างการกระโดดกบแบบใหม่นะครับทุกคนนะ ใช้แค่ปุ่มข้างเมาส์นะครับ ปกติเราจะกระโดดกบแบบนี้ใช่ไหมครับ กด Z แล้วกดกระโดดพร้อมกันใช่ไหมบางทีมันกดไม่ติดใช่ไหมครับ กดติดยากมากนะ แต่อันนี้จะใช้แค่ปุ่มข้างเมาส์ตัวเดียวนะทุกคนนะคอยดูนะครับ อ่าเห็นไหมทุกคน เราไม่ต้องขยับมือขยับอะไรเลยครับ อ่ากระโดดติดง่ายมาก มันสะดวกมากนะครับ เวลาเราจะหนีออกจากหน้าต่างหรือว่ากระโดดไปยิงศัตรูแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการออกจากหน้าต่างให้ดูนะ เห็นไหม เราออกจากหน้าต่างแบบไม่ต้องปีนให้เสียจังหวะเลยนะครับ เราจะได้ออกมายิงศัตรูได้ทันทีเลยนะครับ มันสะดวกมากครับทุกคนนะ ออกจากประตูยิงเห็นไหม สะดวกไหมทุกคน เห็นไหมครับ เป็นการกระโดดกบแบบผมว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้วทุกคนนะ เป็นวิธีที่แบบไม่ปวดนิ้ว และกดติดได้ตลอดเวลานะครับ เปอร์เซ็นต์การติดนี่คือเปอร์เซ็นต์ดีกว่าการกดสองปุ่มพร้อมกันอีกนะครับ เพราะแค่ใช้ปุ่มข้างเมาส์เฉยๆนะ มันง่ายมากทุกคน เราจะทำให้การกระโดดกบเป็นเรื่องง่ายนะครับ แล้วสักพักทุกคนก็จะติดการกระโดดกบนะ <laughs> โอเคฮะทุกคนนะ ถ้าคลิปนี้ถึงร้อยไลค์นะครับ ผมจะปล่อยคลิปวิธีการทำการกระโดดกบแบบใหม่นะครับทุกคนนะ หวังว่าคลิปนี้จะถึงร้อยไลค์นะครับทุกคนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก Comment Subscribe Like แชร์กันด้วยนะครับทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ